เพื่อไทยมั่นใจทุกนโยบายทำได้จริง ค่าแรง 600 บาท พาไทยพ้นกับดักประเทศรายได้ปานกลาง พิชัย นริพพันธ์ รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย นำแถลงข่าวพร้อมด้วยเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุล สสเลย เอกชัย ทรงอำนาจเจริญ สสอุบลราชธานี และจุฑาภรณ์ เกตราธร โฆษกคณะทำงานทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย แถลงข่าวถึงนโยบายเศรษฐกิจของพรรคที่เชื่อมั่นได้ว่านโยบายเศรษฐกิจทั้งแพ็กเกจนี้จะช่วยผลักดันประเทศไทยให้พ้นจากกับดักรายได้ปานกลางที่ไทยเผชิญมานานหลายสิบปีและกระจายรายได้อย่างเป็นรูปธรรมให้พี่น้องประชาชนได้ลืมตาอ้าปากได้ พิชัยกล่าวว่านโยบายค่าแรงขั้นต่ำวันละ 600 บาทในปี 2570 หรืออีก 5 ปีข้างหน้า ซึ่งสามารถทำได้จริงถ้าประเทศไทยสามารถขยายเศรษฐกิจปีละ 5% ตามที่ได้กล่าวมาแล้วทางนี้การขึ้นค่าแรงเป็นวันละ 600 บาท ในอีก 5 ปีข้างหน้าจะทำให้ประเทศไทยมีการกระจายรายได้และลดความเหลื่อมล้ำ อีกทั้งจะผลักดันให้ประเทศไทยต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้พัฒนาสร้างงานและดึงดูดการลงทุนที่จะสามารถรับค่าแรงในระดับนั้นได้ และจะเร่งให้ไทยหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางเร็วขึ้น ดังนั้นหากเรียงร้อยนโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยอย่างสอดประสานแล้ว จะเห็นว่าไปในทิศทางพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ขยายตัวสูงขึ้นอย่างยั่งยืน คำนึงถึงการกระจายรายได้ให้คนทุกระดับ ยกมาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่ประชาชน เพิ่มกำลังซื้อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อให้ประเทศไทยกลับมาเป็นผู้นำอาเซียน และมีความสำคัญในประชาคมโลกอีกครั้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.